ได้ โดยตนเองว่า จิตภาวนา ทำจิตให้เจริญนี่เป็นสิ่งที่มีได้ ทีนี้จิตเจริญแล้ว มันก็ควบคุมกระแส ผัสสะเวทนาตัณหาอะไรได้มันก็ไม่มีทุกข์ นั้นเราจึง สนใจหรือตั้งใจที่จะ อบรมจิตที่เรียกว่าจิตตภาวนา เอาทีนี้ก็พูดขั้นต่อไป ที่จะเรียกว่า จิตตภาวนาอบรมจิต อยากจะให้เข้าใจ ส่วนที่ไม่เคยเข้าใจก็ได้อาจจะยังไม่เคยฟังก็ได้ เขาแบ่งเป็นศีลสมาธิปัญญา แล้วเขาก็มักจะพูดว่าศีลไม่เกี่ยวกับจิต สมาธิกับปัญญาเกี่ยวกับจิต เราหาเราจะพูดว่านั่นไม่ถูก พูดอย่างละหลวมหรือพูดอย่างผิวเผิน เราจะมีการ ภาวนาอบรมจิตให้เจริญทั้งส่วนศีลทั้งส่วนสมาธิและทั้งส่วนปัญญา การที่เราจะไม่ล่วงศีลห้าไม่ฆ่าไม่ลักไม่ขโมยไม่ก็ต้องจิตต้องดีเหมือนกัน จิตต้องรู้ถูกต้องในธรรมะระดับต้นเนี่ย ว่าไม่ควรฆ่าไม่ควรขโมยไม่ควรล่วงกาเมไม่ควรโกหกไม่ควรดื่มน้ำเมา จิตต้องสูงถึงขนาดนั้นนะมันจึงจะเว้นได้ ถ้าจิตไม่สูงถึงขนาดนั้นแล้วมันเว้นไม่ได้อะ มันเมาแอคลานมาแล้วก็ว่ามามามาขอทิ้งเหล้า แล้วมันก็ทำไม่ได้ เราก็ไม่พูดกับมันน่ะ ให้มัน ไม่มีการบังคับจิตมันไม่รู้เรื่องจิต มันจะบังคับแต่ลิ้นปากไม่ให้กินเหล้านี่มันทำไม่ได้อะ มันต้องบังคับจิตต้องอบรมจิตในภายในให้เกลียด กลัวไอ้การกินเหล้าจิตมันสูงพอที่จะเกลียดกลัวการกินเหล้าแล้วมันก็ไม่กินเหล้า หรือมันจะไม่ฆ่ามันจะไม่ขโมยมันไม่จะประพฤติล่วงกาเมมันจะไม่โกหกอะไรต่างๆแม้ในระดับศีลเนี่ย ก็ต้องอบรมจิต จิตในระดับศีล จิตที่เป็นพื้นฐานของศีล ต้องอบรมจิตนี้ และจิตนี้ก็จะช่วยให้รักษาศีลได้ จิตภาวนาจึงมีแม้ในระดับศีล อบรมจิตในระดับศีลให้ดีแล้วก็จะ ถือศีลได้ จะเว้นขาดจากการทุศีลโดยประการทั้งปวง นี่เราจิตตภาวนาในระดับศีลหรือในส่วนศีล ทีนี้จิตตภาวนาในส่วนสมาธิ นี่ฝึกจิตโดยตรงเลย จิตที่อ่อนแอไม่อยู่ในอำนาจเต็มไปด้วยนิวรณ์เต็มไปด้วย สิ่งรบกวนนี่มาฝึกกันเสียใหม่ ให้จิตนี่อยู่เหนือ ข้าศึกของจิต ให้จิตเป็นสมาธินะพูดง่ายๆนี่ก็เรียกว่าจิตตภาวนาในส่วนจิต ที่สูงขึ้นไปจิตตภาวนา ในส่วนปัญญาความรู้ นี่เราต้องอบรมจิตให้รอบรู้สิ่งที่ควรจะรอบรู้ อะไรอะไรที่มนุษย์ควรจะรอบรู้เราต้องอบรมจิตให้รู้ ในสิ่งที่ควรจะรู้ มันต่างกันอยู่เป็นสามชั้น ระดับศีลอบรมจิตให้ถือศีลให้ได้ ระดับจิตอบรมจิตให้เป็นสมาธิมั่นคงให้มีสมรรถภาพถึงที่สุดให้จนได้ ระดับปัญญาอบรมจิตให้รู้สิ่งที่ควรจะรู้ที่มนุษย์ควรจะรู้ คือดับทุกข์ให้ได้อย่าได้ขาดแคลนเลยในความรู้ข้อนี้